ของ สมาชิกท่านหนึ่ง เราก็โทรมาบอกว่าพ่อ ลูกยังไม่กลับ คือลูกไปโรงเรียนแต่ยังไม่กลับ ก็อธิษฐานอธิษฐานแล้วก็ประมาณสัก เที่ยงคืนพ่อก็โทรไปอีก แล้วกลับได้ยังลูก แล้วก็เสียงของ ของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็เหมือนร้องไห้อยู่ แล้วพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกพระเจ้าร้องไห้กับเรา แต่พ่อก็ร้องไห้กับลูกนะ ก็ประมาณสามสิบนาทีเขาก็โทรกลับบอกคุณพ่อลูกกลับมาแล้วไปทำรายงานกับ เพื่อนๆแต่ไม่ ก็เรียกว่าแบตเตอรี่มันหมดเลยไม่ได้รายงาน นี่ก็ก็ก็เห็นเห็นการอัศจรรย์วันต่อวันบางทีต้องคอยพระเจ้าว่า มาหรือยังตอบหรือยังอย่างนี้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะ <coughs> ก่อนที่ พ่อจะ แบ่งปันพระวจนะ พอเล่าให้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องไปสมัครสว ซึ่งเจตนาก็คือว่า พ่อไปเพื่อจะเป็นเกลือและแสงสว่าง
Amen.
จริงๆแล้วไม่เคยไม่เคยวางแผนมาก่อนว่าพ่อจะทำตรงนี้ ก็อยู่มาวันหนึ่ง เขาถึงเวลาเลือกตั้งแล้วเลยก็เลยบอก คุยคุณตุ้มว่าตุ้มไม่สมัครสวเหรอ เออพ่อสนใจอยู่ สนใจอยู่นะ เออถ้าตุ้มถ้าถ้าตุ้มสมัครแล้วผมจะสมัครด้วย เพราะว่าผมมีคนขับรถให้ คือมีคนขับรถให้ก็ไปได้นะ ก็สุดท้ายก็เลยไปสมัครนะไปสมัครวันที่ยี่สิบ นะเริ่มเปิดก็ไปสมัคร พอก็เริ่มอธิษฐานและอธิษฐานว่าพระเจ้าลูกไปเพื่อจะเป็นเกลือและแสงสว่างนะ ขอช่วยลูกด้วย
Amen.
ก็โดยปกติพ่อจะเป็นคนชอบแต่งตัว จะยังไงก็แล้วแต่ต้องหล่อไว้ก่อน
Amen.
<laughs> แบบแบบธรรมดาไม่ไปต้องแบบสูทนี้จะต้องเนียบเลย แล้วมีสูทสูทชุดหนึ่งก็ต้องเพียบเลยบอกว่า ยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนเสื้อเครื่องไหนยี่ห้อเดียวกันหมด ก็ไป เมื่อไปถึงก็ เมื่อไปถึงปุ๊บ ก็เดินเนาะเดินยืนกันว่าหลักหลักการแล้วเวลาไปถึงปุ๊บต้องยืนแบบนี้ก่อนนะ คือไม่ใช่ว่าไปอย่างนี้นะ ต้องต้องแอคก่อนต้องแอคแบบเท่ที่สุดเลยหมายความว่ายืดก่อน เทคนิคในการเป็นผู้นำนะ ต้องยืด หลังตรงก่อน แล้วเสร็จแล้วก็เดิน เดินช้าๆไปผ่าน ผ่านพวกตำรวจที่นั่งอยู่ เชิญครับท่านครับ เชิญครับท่านครับ แล้วก้มแล้ว เราก็ยื่นและเดิน <laughs> ในนามพระเยซูมา มาด้วยฤทธิเดชนะฮะ มาด้วยฤทธิเดช เมื่อไปถึงปุ๊บไปนั่งโต๊ะหนึ่ง เขาบอกว่าท่านสมัครกลุ่มไหน ผมว่ากลุ่มยี่สิบแล้วกัน กลุ่มชนบท กลุ่ม กลุ่มอื่นๆด้วย กลุ่มแบบที่หลากหลายอาชีพอ่ะ เขาบอกว่าท่านคะ ไม่เหมาะกับท่านเลยนะ เอ้าเหรอ ทำไมถึงไม่เหมาะหรือว่า ท่านต้องอยู่กลุ่มนักวิชาการ เอาเหรอ งั้นก็ได้ อะไรก็ได้หมดแหละ เราก็บอกนะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะไปเอาตำแหน่งนั้น แต่เราไปเพื่อประกาศ เขาก็เขียนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พ่อเขียนแล้วนะ เบอร์ เบอร์ที่พ่อเขียน พ่อ พ่อ พ่อเขียนเบอร์สิบสามนะครับ พ่อเบอร์สิบสาม เอาเบอร์สิบห้า ใช่ใช่ เบอร์สิบห้า แล้ว แล้วเสร็จแล้ว เขาก็เปลี่ยนพ่อฆ่าทิ้งเลย แล้วก็เขียนแล้วให้พ่อเซ็น <laughs> แล้วเมื่อสมัครไปถึงปุ๊บนะ สมัครเรียบร้อยปุ๊บ เขาบอกท่านคะ มีอะไรเหรอครับ เขาบอกว่าต้องตรวจเอกสารทุกอย่าง แล้วก็แจ้งให้ทราบ ใช่ไหมฮะ เหมือน เหมือนแต่ละคนนี่ เวลาเรามี มีเอกสารว่าความรู้เท่านั้น เท่านั้น เท่านั้น ความรู้อะไรต่ออะไร ครบหมด ใช่ไหม เอกสารก็ตรวจตรวจหมดเลย ก็บอกว่าตอนนี้รับไว้ก่อน แต่ก่อนที่จะเข้าเลือกตั้ง จะแจ้งให้ทราบว่าท่านผ่านหรือไม่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณพระเจ้าใช่ไหม หนึ่งอาทิตย์ <laughs> หนึ่งอาทิตย์ปรากฏว่าประกาศชื่อ ก็บอกประกาศชื่อ ของใครของก้อเหรอ โอ้โห อัศจรรย์มากเลยนะเนี่ย ขอขออนุญาตครับ ลูกครับ พ่อเทศนาอยู่ครับ ลูกสาว เมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บ ไปตรวจนะ ไปตรวจดูที่อำเภอ ไปถึงก็ไอ้ก็เรียกว่า กลุ่มที่สามเขาเช็คดูปรากฏชื่อพ่อมี อาเมน อาเมน <laughs> ไม่ตกนะ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ไม่ตก การศึกษาอะไรต่ออะไรไม่ตก เขาเช็คหมดเลย ไม่ตก หลายคนก็ตกนะฮะ หลายคนก็ตก เขาบอกว่า ยี่สิบ กว่าคนตก ก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ ท่านรู้ไหมเวลาไปถึงปุ๊บเนี่ย เขาจะเลือกเอาห้าคนในแต่ละกลุ่ม หมายว่ากลุ่มยี่สิบคนเนี่ยอันดับแรกเลยห้าคน ปรากฏว่าพ่อผ่านห้าคนนะ อัศจรรย์ขนาดไหนคือไม่ไม่ต้องไปหาขอเซ็นกับใครเลยนั่งอย่างเดียวคือนั่งอธิษฐานอย่างเดียวอาเมนอย่างเดียวไม่ต้องไปขอเลือกผมนะครับเลือกผมนะครับไม่เลยไม่ไม่ไม่เลยนั่งอธิษฐานอย่างเดียวปรากฏว่ามีคนเลือกพ่อเนี่ยได้ห้าใช่ไหมพ่อก็เลยได้ห้าคนก็เลยเข้าไประดับอำเภอก็เรียกเป็นไขว้ ไขว้นี่หมายถึงว่ายี่สิบกลุ่มในในอำเภอเอาก็เรียกยี่สิบกลุ่มนะในในอำเภอศรีราชาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ไปถึงยี่สิบกลุ่มมารวมกันและเลือก เลือกให้ได้กลุ่มละ เขาเรียกว่าเลือกอีกให้ได้ ห้าให้ได้ ให้ได้สามคนนะครับเหมือนพ่อเนี่ยมีกลุ่ม ห้าคนแล้วเลือกจะต้องเลือกจากกลุ่มพ่อเนี่ย สามคน ท่านรู้ไหมว่าพ่อเนี่ย ได้ <laughs> ได้อีกอ่ะโอ้อัศจรรย์มากได้อีกขอบคุณพระเจ้าบอกว่าโหพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆว่าพระเจ้าให้พ่อไปอีกเหรอระดับจังหวัดนะโอ้โหระดับจังหวัดเราก็เช็คดู โทรไปหาทนาย อ่าลูกเป็นไงมั่งทนายท่านทนายครับทนายทรัพย์เรารู้จักใช่ไหม อ่าผมติดครับพ่อผมติดครับอาจารย์ครับติดเหมือนกันอาเมนอาเมนอาเมนนะเห็นไหมติดด้วยกัน พี่น้องคริสเตียนติดด้วยกันไปถึงระดับจังหวัด ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะ เมื่อมาถึงระดับจังหวัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วไปถึงระดับจังหวัดพ่อบอกลูกว่ายังไงพ่อบอกลูกว่า เวลา ลูกเทศนาเสร็จลูกไปรับพ่อเลยนะเพราะพ่อไม่คิดว่าพ่อจะชนะอีกไง คิดว่าแพ้แน่ๆแพ้ในกลุ่มแน่ๆกลุ่มทั้งหมดเท่าไหร่กลุ่มที่เลือกพ่อเนี่ย มันเป็นกลุ่มทั้ง ทั้งจังหวัดเลยนะกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามเนี่ยทั้งจังหวัดเลยทุกอำเภอไม่ใช่ทุกอำเภอในจังหวัดชลบุรีเนี่ยต้องเลือก ให้ได้ห้าคนแค่นั้น ดูสิครับอธิษฐาน แล้วมีคนมาเลือกพ่ออีกอ่ะ เหตุที่เลือกเพราะอะไร เหตุที่เลือกเพราะว่าแนะนำตัว ทุกคนแนะนำตัวก็อ่านว่าผมเก่งตรงนี้ผมเก่งอันนั้นผมเก่งจบอันนั้นจบอันนี้ผมเคยสอนอันนั้นเคยสอนนั้นเขาก็อวดไม่ใช่อวดเขาก็โฆษณาตัวเอง แล้วพ่อขึ้นไปเป็นไงมา สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กระผมศาสนาจารย์ดรสุนทรระวัง เป็นลูกของพระเจ้า
Amen.
เอาคนละแบบเลยฉีกแนวเลย
Amen.
ผมเป็นลูกของพระเจ้า ผมมาสมัครที่นี่เพื่อหวังว่าจะ มีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาประเทศของเรา
Amen.
ผมไม่มีอะไรนอกจากที่จะประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พี่น้องครับท่านเก่งมาก ท่านเก่งมากนะครับแต่ละท่านก็เก่งๆทั้งนั้นเลย แต่ผมคือลูกของพระเจ้า ผมไม่ต้องการให้กฎหมายบ้าๆบอๆนั้นได้ผ่านไปง่ายๆอีกไม่นานกฎกฎหมายคาสิโนออกมา เดี๋ยวก็กฎหมายตัวนั้นออกมาเดี๋ยวเป็นไงบ้างกฎหมายเขาเรียกว่าไอ้ liberal uh, abortion เข้ามาอีกใช่ไหมการทำแท้งเสรีแบบนี้เข้ามาแล้ว มันมันมันกฎหมายเหล่านี้จะมันจะผ่านมาได้ยังไงพี่น้อง นะแต่ผมมาเพื่อจะเป็นสื่อตรงนี้ แค่นี้เอง ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรทุกท่านนะครับอาเมนไหมครับอาเมนกันไปหมดเลยเขาเนี่ยอาเมนนะอาเมนไหมครับอาเมนอาเมน โอ้โหตื่นเต้นมากเพราะได้เสร็จแล้วเพราะว่างานของพ่อเสร็จแล้วนะเนี่ย โอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยอาเมนไหมครับอาเมนอาเมนอาเมน ตอนนี้ก็เลือกแล้ว ห้าคนชนะสองนะครับระดับระดับระดับจังหวัดนี้ต้องเอาสองคนแค่นั้น นั่งอธิษฐานเขาก็อธิษฐานพระองค์เจ้าข้า เอ่อให้ลูกไประดับจังหวัดเหรอทำไมมันเหนื่อยจัง <laughs> ให้พ่อชนะระดับจังหวัดเลยทำไมมันเหนื่อยจัง พระบิดาเจ้าข้าลูกขาดโบสถ์สองอาทิตย์แล้วนะ <laughs> บอกพระเจ้าใช่ไหมลูกขาดโบสถ์สองอาทิตย์แล้วก็แล้วแต่พระเจ้านายให้ลูกไปก็ไป แต่จริงๆแล้วลูกก็เหนื่อยนะ เรายังไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่เช้าอ่ะ โอ้โหขอบคุณพระเจ้า กำลังอธิษฐานพอก็ยกมืออย่างนี้แหละ คุณวิทยาอยู่ข้างๆนอก อาจารย์ครับ เมตตาขอพรเผื่อผมด้วยครับ เอาเหรอโอเคโอเค เอาเอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มาตรงนี้นั่งอยู่แต่ปรากฏว่าคุณไอ้ กมลทิพย์บอกอาจารย์ค่ะดิฉันด้วยค่ะก็มาอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้แต่ละคนก็คุยขอขอขอเออสารแต่เราสองคนกำลังสามคนกำลังอธิษฐานวางมือพระบิดาเจ้าข้าลูกขอมอบทั้งสองคนนี้ไว้ในการดูแลของพระเจ้าขอพระเจ้าได้โปรดพระเมตตาอวยพรเขาในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพูดอาเมนสิครับอาเมนอาเมนอาเมน
Amen.
โอ้โหพี่น้องครับอัศจรรย์มากมากเลย ปรากฏว่าเลือกเสร็จทั้งหมดเลย เขาได้คนที่หนึ่งผู้หญิงได้คนที่สองพ่อได้คนที่สามพ่อตก
Amen. Oh.
อาเมนไหมขอบคุณพระเยซูไหม
Amen.
ไม่เป็นไรเห็นไหมครับไม่เป็นไรแต่เราเป็นเกลือ
Amen.
เราไปเป็นเกลือและแสงสว่าง
Amen.
นะไม่ใช่ไปเพื่อจะชนะแต่เราไปเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของพระองค์
Amen.
เพราะว่าพ่อบอกแต่โพสตั้งแต่ต้นใช่ไหมเคยอ่านพ่อไหมบอกพ่อไปเป็นเกลือและแสงสว่างงานนี้
Amen.
และพ่อทำหน้าที่ตรงนี้ได้ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องดูสิครับ ในมัทธิวบทที่ห้าที่พระเยซูคริสต์ทรงเทศนาบนภูเขา slope คือเรียกเป็น slope ภูเขาตอนเหนือของทะเลกาลิลี และเมื่อภูเขาเมื่อภูเขาลูกนี้มันจะมัน slope และพระเยซูก็สอนตรงนั้นและเมื่ออยู่ตรงนั้นมันจะเห็นวิวสวยมากและพระเยซูสอนเรื่องนี้นะครับบทที่ห้านะครับข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบเจ็ด จริงๆแล้วถึงข้อสิบหกก็พอ พระเยซูบอกว่ายังไงพระเยซูบอกว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือ ท่านทั้งหลายเป็นเกลือและเป็นเกลือและแสงสว่าง เห็นไหมครับ พี่น้องครับสังเกตดูคำว่า ท่านเป็น จับดีๆนะครับ ท่านเป็น ถ้าศัพท์คำว่าท่านเป็น ตีไว้เลยไม่ใช่เป็นคำเปรียบเทียบ นะถ้าเป็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคำว่าเขาเรียกว่ามี comparison แปลว่าคำเปรียบเทียบ แล้วก็ metaphor metaphor นี่เป็นคำอุปไมย ซึ่งซึ่งต่างความหมายต่างกันนะถ้าเราเรียนพระวจนะเนี่ย metaphor กับ comparison เนี่ย comparison คือคำอุปมาและ metaphor คือคำอุปไมยตรงนี้พระเยซูใช้คำอุปไมยในการสอนว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือ นะครับเป็นเกลือของโลกนี้ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าให้เราเป็นเกลือเราจะต้องรู้ว่าเกลือคืออะไรทีนี้ เกลือคืออะไรความหมายฝ่ายวิญญาณนี่เกลือคืออะไร อยากพี่น้องฟังด็อกเตอร์คนนี้ ด็อกเตอร์คนนี้เป็นลูกของพระเจ้า ลูกเกิดครับ มองเห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวพ่อแปลให้ฟัง มีคนหนึ่งป่วยหนัก อุบัติเหตุ ตาย คือรอดน้อยมากเปอร์เซ็นต์ว่าเด็กคนนี้รอดน้อยมาก โทรศัพท์ไปหาคุณหมอ คุณหมอมาช้ามาก คุณหมอกว่าจะมาเนี่ยลูกชายของเขาเกือบตายแล้ว เกิดครับครับ พ่อที่คอยลูกชายอยู่ด้วยใจกระตือรือร้นด้วยใจแบบโอ้โหทำไมช้าขนาดนี้คุณหมอทำไมช้าขนาดนี้ลูกผมจะตายแล้วทำไมช้าขนาดนี้ เป็นไงบ้างครับ
มันอยู่อยู่มันจะไม่เห็นเมาส์ไม่เห็นเมาส์
เมื่อมาถึงปุ๊บ เห็นหมอ
เห็น
พ่อจะเป็นไงบ้าง
เห็นไหมเห็นเมาส์
พ่อทนไม่ไหวฮะชี้หน้าเลยอยู่ทำไมอยู่ช้าขนาดนี้
ขยาย หาย กี่เต็ม
โทรศัพท์ไปตั้งแต่กี่ชั่วโมงแล้วทำไมอยู่ช้าขนาดนั้นลูกชายผมกำลังจะตายถ้าลูกชายผมตายคุณจะทำอย่างไร
ขยาย
ทำไมคุณช้าขนาดนี้ ด่าคุณหมอฮะ โอ้โหคุณหมอคุณหมอเพียงแต่มองฮะ คุณหมอมองเขา ท่านครับ
เห็นไหมไม่เห็นเมาส์อ่ะเห็นไหม
อย่าให้ผมเสียเวลาเลยครับ ผมจะต้องรีบไปช่วยลูกของคุณก่อน
กิ๊กเลยกันมันจะมีเสียง
อย่าให้ผมต้องคุยว่าเหตุผลอะไรที่ผมมาช้า
เฮ้ย
ผมไม่มีเวลาที่จะคุยกับกับท่านแล้วแต่ผมจะต้องไปผ่าตัดลูกของคุณให้รอด ทำยังไงลูกของคุณจะได้รอด
ไม่ใช่คลิปละ เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอเล่าได้ไม่ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
นะ คุณหมอก็ทำสุดกำลังฮะเมื่อไปถึงก็ผ่าตัด ผ่าตัดหัวใจของเด็กคนนั้น รอเรียกว่ารอ รอดน้อยมาก แต่หมอคนนี้ทำ ทำด้วยหัวใจของเขาผ่าตัดด้วยหัวใจของเขา ไม่เป็นไรครับลูกครับ ไม่เป็นไรครับเล่าเกือบจบแล้ว
อืม
ท่านรู้ไหมพี่น้องที่รัก จากนั้นมาไม่นานคุณหมอก็เปิดประตูออก แล้วยิ้ม ยิ้มกับคุณพ่อของเด็กที่รออยู่หน้าหน้าเหมือนหน้ายักษ์เลย โกรธหมอคนนี้ ออกมาถึงปั๊บเย่ ลูกชายของคุณปลอดภัยแล้ว เรียงร้องด้วยเสียงดังว่าเย่ดีใจด้วยลูกชายของท่านรอดตายแล้วปลอดภัยแล้ว เหรอ คุณทำยังไงถึงรอด เออคุณทำแบบไหนถึงรอดผมนึกว่าลูกของผมตายแล้วแต่หมอบอกหมอไม่มีโอกาสฟังเลยฮะหมอบอกว่าผมไม่มีเวลาฟังครับท่านผมขอตัวก่อนนะครับก็สวัสดีไป คุณพ่อ ก็เข้าไปข้างในห้อง พบพบพยาบาลนะพี่น้องครับ พบพยาบาลที่กำลังดูเด็กคนนั้นอยู่ดูลูกชายเขาอยู่ อ้าว ไปถึงคุณพ่อว่ายังไง พยาบาล ไอ้หมอคนนั้นมันหยิ่งมาก ด่าหมอนะหมอหมอที่ผ่าตัดไอ้หมอคนนั้นมันหยิ่งมาก แม้แต่จะพูดกับผมสักคำหนึ่งมันยังไม่พูดเลย พยาบาลรู้ไหมพี่น้องที่รักพยาบาลร้องไห้ น้ำตาไหลแต่ลูกชายของคนนั้นน่ะรอดแล้วแต่เขาร้องไห้ เมื่อร้องไห้เสร็จแล้วเป็นยังไงก็บอกว่า ดิฉันอยากจะบอกคุณว่า เมื่อวานนี้ ลูกชายคนเดียวของคุณหมออุบัติเหตุ และเสียชีวิต แต่วันนี้ดิฉันโทรศัพท์ไปบอกว่าลูกชายของคุณรอผ่าตัดอยู่ หมอรีบกลับ มาเพื่อจะผ่าตัดลูกชายของคุณ และหมอจะต้องรีบกลับไปที่งานศพเพราะกำลังกำลัง พิธีฝังศพลูกชายของคุณในบ่ายวันนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่คือชีวิตนี่คือชีวิตที่มีเกลือ
Amen.
นี่คือชีวิตที่มีพระเจ้านี่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักนี่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยความการเสียสละ
Amen.
ถ้าเรามีพระเจ้าเราจะมองตัวเราน้อยมากครับ เราจะต้องให้คนอื่นอยู่เสมอเราจะต้องมีเงินให้คนอื่นอยู่เสมอ เราจะไม่มีคำว่าขอพระเจ้าอวยพรแต่ว่า ตาย ตายไปเถอะแล้วแต่
ตอบสนองมาก
เราเรายังไม่เป็นไงเพราะชีวิตที่มีเกลือคือชีวิตที่เหนือธรรมชาติเป็นชีวิตที่มีพระเจ้าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปที่ไหนคนก็จะมองเห็นไปที่ไหนก็จะมองเห็นปรบมือขอบคุณลูกจอนฮาเลลูยาพระเจ้าพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าลูกประสบการณ์ลูกมาเจอพ่อพอดีเนี่ยเป็นเหมือน support เรื่องนี้ คนตก น้ำตา ไหลออกมา ซ้ายขวาตกไม่รู้ว่าเขาตกเพราะอะไร ถ้าเราไม่เป็นเกลือมันตายเหมือนกัน ถ้าถ้าถ้าเราไม่เป็นเกลือของพระเจ้าถ้าเราไม่เป็นแสงสว่างของพระเจ้าเราคุมไม่ได้แต่เมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเจ้าจะคุมเราได้เราชนะตรงนั้นเราบอกว่าไม่เป็นไรขอบคุณพระเจ้าไม่เป็นไร ทั้งทั้งที่ภรรยาบอกพี่เอาคืนได้ เพราะว่าเรามีพระเจ้าพี่น้องครับ ครั้งหนึ่งที่ขอนแก่นนะ ก็ไปขายพระคัมภีร์นะก็ไปขายคัมภีร์ไบเบิลแล้วก็ขึ้นไปบนรถบนรถโดยสาร รถโดยสารกำลังกำลังที่จะจอดเพื่อจะไปอุดร หนองคาย พ่อก็ขึ้น บอกพี่น้องที่เคารพวันนี้ข่าวดีมาถึงท่าน ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนสมาคมพระคริสตสังนำข่าวดีมาบอกท่าน หนังสือเล่มนี้สุภาษิตของกษัตริย์โซโลมอนเป็นผู้เขียนพระธรรมลูกาชีวประวัติ โดยปกติแล้วเล่มละห้าบาท แต่วันนี้ผมขายแค่สองบาท มีใครสนใจไหมครับ ผมขึ้นมาครั้งเดียว หลายคนก็ยกมือฮะ ชุดสองชุดสามชุดสามชุดพอพ่อก็ได้เงินนั้นไปเรียนพระคัมภีร์ นะครับเพื่อจะเพื่อเพื่อจะ support ตัวเอง นะครับเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์พ่อก็อยู่วันเสาร์พ่อก็อยู่ตรงนั้นอยู่ที่อยู่ที่บขสขอนแก่น ปรากฏว่าพอนั่งอยู่พอขายเสร็จแล้วพ่อก็มาเช็คดูว่าวันนี้ได้เงินเยอะนะ <laughs> ตื่นเต้นมากได้เงินขอบคุณพระเจ้าได้เงิน และมีหลวงพ่อท่านหนึ่งนะนั่งนั่งอยู่ข้าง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 หน้าต่างหน้าต่างรถนะเนาะ แล้วก็ก็บอกว่าวันนี้ พ่อก็หลวงพ่อครับจะเอาไหมครับเอาเล่มไหนครับ ปรากฏว่าหลวงพ่อท่านนั้นน่ะถมน้ำลายรถพ่อเลยนะ ทุยไอ้ขายชาติ มึงไม่น่าจะเกิดมาเป็นคนไทยเลยนะ
อืม
ครับคุณพ่อครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ น้ำตาพ่อก็ไหลแล้วก็มานั่งอยู่ที่โซฟานั่งนั่งอยู่ที่โต๊ะ โอ้โหหลายคนมองอยู่ทั้งรถนะทั้งรถเห็นเห็นหมดเลยนะ พ่อก็ยืน พ่อก็ยืนแล้วก็นั่งอยู่นั่งอยู่แล้วก็ร้องไห้กับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าค่ะที่พระเจ้า
อืม
พระเจ้าให้ลูกทนตรงนี้ได้
สองสอง สองคนเดียว เขาเรียกคนอยู่
รถ รถโดยสารค่อยๆถอย
ตัวครับ
แล้วพ่อก็บอกว่าพ่อโบกมือครับ ขอพระเจ้าอวยพร เห็นไหมครับ เพราะเรามีเกลือของพระเจ้า เรามีชีวิตที่พระเจ้าทรงเจิมให้เราเราทำได้
แม่น
เราทำทุกอย่างได้เพื่อพระเจ้า ชีวิตของเราจะไม่จะไม่จมนะกระผมเตรียมไว้ใช่ไหมครับนี่คือ เห็นไหมครับ
ถ้าเด็กยัง
โอเคครับเห็นไหมฮะ
เด็ก
นี่นี่ไข่นะฮะ เห็นไหมครับ ไข่นี่เป็นเหมือนพวกเรา ใช่ไหมไข่นี่เป็นเหมือนพวกเรา นะพวกเราบางทีเราก็จมอยู่ใต้ใต้ นะอยู่ใต้น้ำ อยู่ใต้ปัญหาต่างๆพี่น้องที่เคารพรัก
ที่ตรงนี้มันสว่างก็จะตำรวจที่ไหนมันสว่าง
พี่น้องดูแก้วนี้ มีไข่เหมือนกันครับ ไข่นี้ก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันลอยได้ เห็นไหม ถ่ายสวยๆลอยได้ครับ
แมน
เอ๊ะมันลอยได้อย่างไรฮะ อากงมันทำไมมันลอยครับอากงครับ
ที่มีอะไรมีอะไร มีอะไรในเนี่ย
มันมีอะไรอยู่ในนี้
มีน้ำเนี่ยมีน้ำ
และอะไรอีก
มีเรืออะไร
อ่าเกลือ เห็นไหมครับมีน้ำและเกลือเห็นไหมครับน้ำและเกลืออยู่และมันทำให้ ไข่นั้นมันสามารถลอยได้ ชีวิตคริสเตียนของเราถ้าเราไม่มีพลังของพระเจ้าแพ้ตลอดรายการ จริงไหม ทำอะไรก็แพ้หมด เพราะเราไม่อาศัยพลังของพระเจ้าที่เกลือของพระเจ้าที่ฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเราแพ้เขาตลอดเราไปประกาศนิดหน่อยเราท้อแล้วเราไม่มีเงินปั๊บเราท้อแล้ว ไม่มีเงินปั๊บเราเป็นไงบ้างเฮ้ยทำไมพระเจ้าปล่อยผมอดอยาก เออทำไมพระเจ้าปล่อยผมลำบาก พ่อเลี้ยงลูกกับยายใช่ไหม บางทีเมื่อเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปปรากฏว่า ไม่มีนม ทำไงดีไม่มีนม มืดแล้วเงินก็ไม่มี นมที่ให้ลูกดื่มก็ไม่มีเป็นไงบ้างไป วิ่งไปหาไปไปแคะดูอะไร ปรากฏไปไปดูดูนมตรามะลิ พยายามเปิดให้หมดเลย เปิดนมตรามะลิแล้วปรากฏว่ามันมันมีคราบอยู่มันมีคราบนมติดอยู่ก็เทน้ำร้อนใส่ใช่ไหมเทน้ำร้อนใส่โอ้ขอบคุณพระเจ้าปรากฏว่าไปให้ลูกติ๊กดื่มลูกติ๊กเนี่ยโหแบบชื่นใจมากดื่มแบบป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 บ นี่แหละคือชีวิตชีวิตคือชีวิตของเราชีวิตที่มีพลังของพระเจ้าไม่ใช่ว่าพลังของพระเจ้าแล้วสบายทุกอย่างไม่ใช่ฮะ เราต้องเดินเราต้องเผชิญหลายอย่างจริงไหมเราต้องเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างแต่เมื่อเรามีพลังของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือ ไปที่ไหนก็ต้องเป็นเกลือ หน้าที่ของเราจะต้องทำงานของพระเจ้ารับใช้พระเจ้า สามารถในการอธิษฐานวางมือสามารถอธิษฐานสามารถขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าเป็นยังไงครับพี่น้องครับ ลูกดอนนำนมัสการวันที่ลูกติ๊กเสียชีวิต ตอนนั้นเสียชีวิตลูกติ๊กเสียชีวิตลูกดอนเป็นคนนำนมัสการเป็นการจัดค่ายครั้งแรกของสถาบันพ่อ พอนมัสการเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าลูกไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว
เอเมน
ไม่ได้หมายว่าไม่ได้บ่นกับพระเจ้าเลย ลูกๆก็บอกว่าคุณตาทำไมพระเจ้าไม่ฟังคุณตา ทำไมว่าพระเจ้าคุณตายิ่งใหญ่แต่ทำไมไม่ฟังคุณตา ทำไมปล่อยให้ป้าติ๊กไปอยู่กับพระเจ้าแต่เราบอกว่าลูกจะโทษพระเจ้าอย่างนั้นไม่ได้แม้แต่ลูกตาเองบางทีลูกตาเองบอกพ่อทำไมพระเจ้าทำกับเราอย่างนี้ ลูกอย่าพูดเรื่องอย่าอย่าตำหนิพระเจ้าของพ่อก็แล้วกัน
เอเมน
พระเจ้าของพ่อมีแผนที่ดีที่สุดและพระเจ้าของพ่อนั้นคือพระเจ้าที่ดีที่สุดพระเจ้าให้เรามีทุกอย่างในโลกนี้แต่เราจะรับสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ได้เหรอ พี่น้องครับนี่คือพลังของพระเจ้า
เอเมน
ท่านอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ท่องให้จำนะข้าพเจ้าเป็นเกลือของพระเจ้าฉันฉันข้าพเจ้าจะต้อง ช่วยคนอื่น ไม่ใช่ไปถึงปั๊บเขากำลังนินทาปั๊บเข้าร่วมแล้ว เข้าร่วมเลยเข้าร่วมอ่ะเขาเรียกว่าเหม็นเลยทีเนี้ยเห็นไหมครับถ้าเราเป็นเกลือของพระเจ้าเราต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเรื่องใหม่แล้ว เห็นไหมครับเวลาคุยกับใครก็แล้วกำลังเผลอปั๊บอันเรื่องนั้นนะลูกครับคุณพ่อขอเปลี่ยนเรื่องใหม่ครับ เอาละ ใช่ไหมคุยอะสังคมทุกสังคมจะมีตรงนั้นอาจารย์คะอาจารย์คนนั้นสอนทำไมสอนแบบไม่รู้เรื่องเลยนะเออสอนเป็นอาจารย์ใช่ไหมลูกครับ เปลี่ยนเรื่องใหม่เห็นไหมครับถ้าเสริมเป็นไงบ้างกระจายเลยครับกลิ่น มั่วไปหมดเลยใช่ไหมฮะแต่ในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าเราอย่าเป็นคริสเตียนที่จมนะ พูดสิ ข้าพเจ้าจะไม่จม
ข้าพเจ้าจะไม่จม
ข้าพเจ้าไม่ร่วมงาน
ข้าพเจ้าไม่ร่วมงาน
กับคนชอบนินทา
คนชอบนินทา
ข้าพเจ้าจะประกาศ
ข้าพเจ้าจะประกาศ
ข้าพเจ้าจะยกพระเยซู
ข้าพเจ้าจะยกพระเยซ
จะเป็นแสงสูว่าง
จะเป็นแสงสว่าง
ออกไปรับใช้
ออกไปรับใช้
นมัสการเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
นมัสการเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อาเมนอาเมนอาเมน
อาเมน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  ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาที่เคารพรักขออวยพรลูกๆที่จะเป็นแสงสว่างเป็นเกลือของพระองค์ ไปที่ไหนสังคมนั้นจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าข้าที่พระเจ้าทรงอยู่เหนือทุกสถานการณ์ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอวยพรลูกๆขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกลูกๆจากชีวิตที่เน่าเฟะ แต่เกลือของพระเจ้าเปลี่ยนลูกให้เป็นชีวิตที่ดีฮาเลลูยา เอเมนฮาเลลูยา ชีวิตที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บแต่พระเยซูเปลี่ยนลูกให้เป็นคนที่แข็งแรงฮาเลลูยาเอเมนเอเมนเอเมนพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ